ได้รับเกียรติ จากท่านนายก ได้มา แสดงปัญจศีลัตนี้และได้มารวมงานกับ ฐานทุกคน ทีนี้ผมก็ ไม่ให้ได้มาก จะอยากจะเล่าประวัติเรื่องปัญจศีลัตกิจนะครับ เพราะว่าผมเล่าย่อๆที่ผมมาได้ยิน คนรุ่นก่อน เขาได้ ใต้ถอดให้เราแล้วก็เราก็เขาก็ได้ละนิทานให้เราฟัง เราก็ลืมไปมั่งจำไปมั่งมันนั่นแหละธรรมดา ถ้าว่าฐานนั้นฐานใดเทโรดีกว่าผม หากว่า ตกหรือ ผิดพลาดตอนนั้นตอนใดผมขอเอาไปด้วย ปัญจศีลาได้ครับ เท ผม ได้ข้องมา เขาบอกว่า บ่อเกิดของมันกับ ตอนแรกเกิดมาเกิดที่ประเทศมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย นะครับ ทีนี้พอมันเกิดที่นั้นแล้ว ถามว่าทำไม ได้มาเกิด เสจังหวัดภาคใต้ของเรา ครับคือสตูลปัตตานียะลานราธิวาสสงขลา ไอ้นี่เขาบอกว่า เสจังหวัดนี้คือเป็นอยู่ชายแดนของจังหวัดมาเลเซีย ทีนี้เลย
Hello.
มีญาติ
Kurang.
ไปมาห้าสู้กันนะครับ
Ini betul
เลย
Yang dua.
คนจังหวัดสตูลของเราคนหนึ่ง
Hah?
ได้ไปเยี่ยมญาติ ที่ประเทศมาเลเซีย เขาก็ไปเห็น
Boleh Bali, ni Bali tu
เขาเล่น เขาแสดง
keluar itu.
ที่งานซาบาวครับแต่ก่อนแต่ก่อนคนเรายมแสดงงานซาบาว
Hmm.
หรือตอนรับ
Ini Bali jadi
ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเยี่ยมเยียน ในประเทศหรือในจังหวัดนะครับ ที่พอเห็นแล้วแกก็นึกชอบสนใจ สนใจ แกเออแกแกนึกว่าเออ น่าจะปากข้าวมาจากจังหวัดสตูล เพื่อพี่น้องเราชอบใจ เพราะ แกว่ามันมีประโยชน์มีคุณดูแลอย่างคล้ายๆกับปัจจศิลัตนี่ครับมันมีประโยชน์คือบริหารร่างกายได้ด้วยคล้ายๆกับที่เขาแต่แต่เกียงนี่แหละครับอ่าวิธีของมันมันมันคล้ายๆคลึงกันปัจจศิลัตนี่มันมีการไหลรำและ มีการต่อสู้ มันมันครบกันเลยนั่นแหละครับเออแต่การก็ยังสร้างคน จุดหนึ่งรำแบบสวยงามจุดหนึ่งรับแบบการต่อสู้ ชายเปิดเราหรือว่าชายอาวุธในเวลาเลย ทีนี้คนนั้นก็เลยผ้าข้าวมันจากวัดสตูลผมก็เหล่าอยู่ๆนะครับเอาเวลาเวลาตอนนี้เวลามันนั้น เลยแกก็ได้ มาเรียกปักพวก หรือชุมชนไปบ้านมา ประชุมกันลาวที่ท่านเขากว้างแกก็เห็นมาประนำประนั้น บอกชุมชนในบ้านบอกพี่น้องในบ้านว่าเออ น่าสนใจวะ เพราะแต่ก่อนมันไม่มีหลักเลขอะไรมานะครับ เลยก็แกกันเจาะกอง ห้าปีข้าวเครือของมันไม่ใช่กี่อย่างมีสามอย่างปี ทน โค อ่านั่นแหละครับเออมันมันมันจ่ายทุกปีไปบาทอ่าเลยตามข้าวมาตามข้าวครับเป็นมาต้อต้อยอดมาต้อยอดมาจนถึงวันนี้อ่าเพราะว่า วัฒนธรรมที่นี้ ไม่อยากจะให้เสียหายครับไม่อยากเสียหายอยากจะต่อยอดทีนั้นผมนั้น ทำมาเรื่อยๆตั้งแต่อายุยี่สิบปี มาถึงบัดนี้ครับเพราะผมชอบเพราะอาศัยของผมนั้นต้นหมากมาติดชายป้า เขาชอบศิลาตะเพนะนี่เครื่องดนตรีคือของผมทำเองว่ะของป้าผมทำเองของชายผมทำเองว่ะผมมารักษาปฏิบัตินี้แต่นะผมก็ได้ เขาให้สอนดอกอ่า เขาให้สอนเด็กไปบ้างคนแก่ไปบ้างอะไรประมาณนี้ มาถึงบัดนี้นี่ครับผมก็ได้สอนเด็กมาจุดนะพอนั้นทีนี้ผมก็ไม่เคยปะออกแสดงที่วันนี้ถือโอกาสดีและผมก็ได้เอามาแสดงให้ท่านชมแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเจนนะครับอ่าแต่หากว่าผิดพลาดประการหนึ่งประการใด ขอให้ท่านอภัยด้วยครับขอผมจะต่อยอดไปเลยไม่อยากให้ทุนนายไปไหนวัฒนธรรมที่นี่ ครับเอาครับผมก็ มีด้านยาวเลยต่อยาวยาวยาวเออ ต่อจากนี้ก็ขอให้ท่าน